สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของนาฬิกากันนะครับ ซึ่งหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเลือกซื้อ Rolex นั่นเองนะครับ คือจากที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็มีการถามผมมาบ่อยมากนะครับว่าจะซื้อ Rolex เรือนแรกเนี่ยซื้อยังไงดีนะครับ ไปซื้อที่ shop ได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเราจะซื้อ Rolex สักเรือนหนึ่งเนี่ยมันต้องทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมต้องเล่าก่อนนะครับว่า Rolex หลาย ๆ เรือนเนี่ยที่เพื่อนๆอาจจะอยากได้นะฮะหรือว่าเรือนที่เราคุ้นเคยกัน ยกตัวอย่างเช่น Submariner นะครับหรือว่า GMT Master เนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่ถ้าเกิดเราเดินไปที่ shop นะฮะเราจะไม่สามารถแบบไปเจอมันวางขายใน shop ได้เลยนะครับคือมันเป็นนาฬิกาที่แบบหายากอะ่ะแล้วก็เวลามันมีขายเมื่อไหร่ปั๊บนะฮะก็จะมีคนซื้อกวาดไปตลอดเลยนะครับคือว่าง่ายๆเราเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสซื้อทันได้เลยนะแล้วก็เวลาเราอยากได้จริงๆใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดเราไปถาม shop ใช่ไหมฮะ shop เขาอาจจะมีการแบบให้เราไปลงชื่อนะครับอยู่ใน waiting list หรืออะไรแบบนี้ซึ่งเอาจริงๆนะครับมันอาจจะเป็น waiting list ที่สุดท้ายแล้วมันไม่มีอยู่จริงก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทาง shop Rolex นะฮะหลายๆที่นะครับเขาก็จะมีนโยบายประมาณว่า ถ้าเกิดเขาได้โควต้ารุ่นยอดฮิตอย่าง Submariner หรือว่า GMT Master เข้ามา หรือแม้แต่ Daytona เนี่ยเขาก็จะเลือกลูกค้าที่เป็น VIP หรือว่าคนที่แบบมียอดซื้อกับเขาที่ผ่านๆมาเอาไว้ก่อนนะฮะคือเขาจะเสนอให้คนกลุ่มนั้นก่อน แล้วคนที่แบบเป็นลูกค้า walk in หรือว่าคนที่แบบไม่เคยมียอดอะไรเลยเนี่ยอาจจะแบบเป็นกลุ่มท้ายๆที่ได้นาฬิกานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะพอนึกภาพออกนะว่าสุดท้ายเนี่ยการจะได้นาฬิกาตระกูล Submariner หรือว่า Rolex รุ่น Sport ที่มันแบบยอดนิยมจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากๆนะฮะดังนั้นเนี่ยหลายๆคนก็เลยเลือกที่จะไปซื้อตามพวก after market นะฮะหรือว่าตลาดมือ 2 ต่างๆ นานานั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้แหละนะครับเป็นเรื่องที่เราจะมาคุยกันว่าการจะซื้อ Rolex นอก shop เนี่ยมันต้องซื้อยังไงแล้วก็ควรทำอะไรบ้างนะครับอย่างแรกที่เราต้องรู้ก่อนนะครับก็คือสถานที่ซื้อนะครับซึ่งสถานที่ซื้อที่แบบยอดนิยมมากๆนะฮะในปัจจุบันนี้นะครับก็คือกลุ่มต่างๆตาม Facebook นั่นเองนะครับวิธีการหากลุ่มเหล่านี้นะครับให้เราไปที่ Facebook นะฮะและด้านบนเนี่ยมันจะมีแถบ Search ใช่ไหมครับเรา Search ไปเลยนะครับว่า Rolex ซื้ออะไรแบบนี้นะฮะหรือว่า Rolex ซื้อขายแบบนี้ก็ได้นะครับมันจะมีกลุ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูด้วยแล้วกันนะฮะว่ามันจะมีชื่อกลุ่มยกตัวอย่างอะไรบ้าง เราก็จอยตามกลุ่มที่แบบเขาซื้อนาฬิกาแบรนด์เนมแบบนั้นอะจอยเข้าไปเยอะๆเลยนะครับอาจจะ 5 กลุ่ม 10 กลุ่มนะครับเข้าไปก่อนนะฮะยังไงก็นาฬิกาเนี่ยก็จะอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราเข้ากลุ่มได้แล้วนะครับเราก็ไปเลือกดูรุ่นที่ชอบได้เลยนะครับคือเพื่อนๆที่กำลังตามหานาฬิกายี่ห้ออะไรก็ตามนะฮะไม่จำเป็นจะต้องเป็น Rolex ก็ได้นะครับก็ไป scroll ดูนะฮะหมั่นเข้าไปดูตามกลุ่มหมั่นเข้าไปดูตามเวลาและโอกาสต่างๆนะครับว่ามันมีรุ่นที่เราต้องการเนี่ยโผล่มาหรือเปล่านะฮะหรือว่าอย่างหนึ่งนะฮะเป็น trick ก็คือถ้าเกิดเรา search ไอ้ตรงช่อง search ด้านบนของ Facebook ของเรานะครับ search ด้วยชื่อรุ่นยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเรากำลังหา Rolex Submariner อยู่ใช่ไหมครับ เราก็ search เลยนะฮะว่า Rolex Submariner นะครับ มันก็จะทำการค้นหา Rolex Submariner ที่อยู่ในกลุ่มต่างๆ ที่เราเข้าไปจอยเนี่ยอัตโนมัติเลยนะฮะ แล้วมันก็จะขึ้นรายการที่มันแสดงผลออกมาเนี่ยให้เราเห็นเป็น list ลงมาเลย เราก็เลือกเข้าไปดูในแต่ละเรือนที่เราต้องการได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือการค้นหานาฬิกาที่เราต้องการง่ายๆนะครับ คือถ้าเกิดใครที่แบบเล่น Facebook เป็นประจำนะครับ ไอ้พวกข้อมูลที่มันอยู่ในกลุ่มหรือว่าโพสต์ใหม่ๆเนี่ย มันจะโผล่มาแจมใน New Feed เราเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ลองไปเลือกดูกันได้เลยนะฮะ เล่น Facebook ไปเล่น Facebook มานะครับ มันก็อาจจะมีนาฬิกาที่เราต้องการเนี่ยโผล่มาแบบบังเอิญเลยก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือขั้นตอนการดูสภาพแล้วก็ดูราคาที่ควรจะซื้อนะครับ วิธีการดูราคาง่ายๆเลยนะฮะ เทคนิคของผมนะครับก็คือผมก็จะใช้การดูราคาตลาดในปัจจุบันจากหลายๆกระทู้หรือว่าหลายๆโพสต์ที่พ่อค้าเนี่ยเอามาโพสต์กันนะครับ แล้วก็ดูว่ามันมีการขายเร็วหรือว่าช้าแค่ไหนนะฮะ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่ามีคนเอา Rolex Submariner เนี่ยมาโพสต์ขายนะฮะ10 กว่าคนเลยนะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยขายกันประมาณ 400,000ถ้วน ปรากฏว่าคนที่ขาย 10 กว่าคนนั้นน่ะขายไม่ออกเลยนะครับ ไม่มีใครมาซื้อเลย แปลว่าราคา 400,000ถ้วนนั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมอาจจะมองว่ามันแพงไป แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีคนเอา Rolex Submariner นะฮะราคา 350,000 มาขายนะครับ ขายแป๊บเดียวก็มีคนซื้อไปแล้วนะครับ มีคนใหม่มาโพสต์ 350,000 360,000 แป๊บเดียวก็มีคนซื้อไปแล้วนะฮะ อันนี้มันกำลังบ่งบอกแล้วว่าราคาตลาดเนี่ยกำลังยอมรับได้ที่ประมาณ 350,000 360,000 นั่นเองก็เป็นราคาที่ซื้อได้อะไรแบบนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวิธีนี้มันก็อาจจะเชื่อถือยังไม่ได้ 100% นะครับ ก็ต้องอาศัยการดูตลาดการค่อยๆดูค่อยๆใช้เวลาไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะฮะ บางคนน่ะเห็นว่ามีนาฬิกาเรือนใหม่เข้ามาแป๊บเดียวก็หายไปเลย จริงๆคนขายเนี่ยเขาอาจจะดึงนาฬิกากลับไปยังไม่ได้ขายก็ได้นะฮะแบบเปลี่ยนใจไม่ขายละอะไรแบบนี้แต่ว่าเราก็คิดว่ามันขายไปแล้ว แล้วก็คิดว่าราคานี้มันถูกก็เลยไปซื้อเรือนใหม่ที่ราคาใกล้เคียงกันมาอะไรแบบนี้ก็อาจจะพลาดได้นะครับ ก็ค่อยๆดูกันไปค่อยๆตัดสินใจดีๆ ส่วนเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่พอจะช่วยเราดูได้นะครับว่าราคาเรือนนั้นเนี่ยมันถูกหรือแพงนะฮะมันจะมีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Chrono 24 นะครับเป็นเว็บไซต์ที่เป็นเหมือนเป็นตลาดกลางที่คนทั่วโลกเลยนะฮะจะเอานาฬิกามาขายกันที่นี่ ซึ่งราคาในเว็บเนี้ยมันพอจะบอกเป็นในๆคร่าวๆได้นะฮะว่ารุ่นนั้นเนี่ยราคามันอยู่ที่ช่วงประมาณกี่บาทนะฮะคือถ้าเกิดเราเข้าไปในเว็บ Chrono 24 เนี่ยแล้วเรา search ตามรุ่นเลยนะฮะว่าจะเอารุ่นอะไรอยากเห็นรุ่นอะไรนะฮะมันก็จะขึ้น list ทั้งหมดทั้งมวลของรุ่นนั้นน่ะจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับแล้วเราก็ลองดูราคาได้ว่าสภาพแบบนี้นะฮะปีแบบนี้ทั่วโลกเขาขายกันประมาณแบบนี้อะไรแบบนั้นนะครับในไทยมันก็จะแบบใกล้ๆกันนะไม่ได้กระโดดกันมากอะไรขนาดนั้น ต่อไปข้อที่4นะครับก็คือขั้นตอนการนัดซื้อหรือว่าการซื้อขายกันนั่นเองนะครับวิธีที่ผมจะแนะนำที่สุดเลยนะฮะก็คือไปเจอตัวเท่านั้นนะครับซึ่งก่อนจะไปเจอตัวเนี่ยเราอาจจะต้องมัดจำเขากันนิดนึงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็นัดไปเจอกันที่สถานที่กลางเช่นเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ได้นะครับโดยผมจะแนะนำว่าคนที่แบบยังไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องการดูนาฬิกาว่าแท้หรือปลอมนะฮะให้เอานาฬิกาเนี่ยไปตรวจได้ที่ร้านที่แบบเขารับตรวจนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นที่แบบดังๆนะที่ผมเคยใช้บ่อยๆก็คือ Expert Watch นะครับอยู่ที่ Central World เขาก็จะคิดค่าบริการค่าตรวจเนี่ย 1,000 บาท ผ่านการใช้งานมาบ้างหรือเปล่า หรือว่ามีร่องรอยอะไรไหมเนี่ยเราก็ถามเขาได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้แบบทั้งสองฝ่ายเนี่ยสบายใจนะฮะเราก็นัดไปเจอกันที่ร้านก็ได้นะฮะแล้วก็เอานาฬิกาที่เราอยากจะซื้อเนี่ยไปให้เขาตรวจก่อนนะครับพอตรวจเสร็จปั๊บทุกอย่างโอเคดี ก็โอนเงินกันตรงนั้นเลย แล้วก็แลกของอะไรกันมาแบบนี้นะครับก็จะเป็นการซื้อขายนาฬิกาแบบปลอดภัยนะแล้วก็ค่อนข้างจะชัวร์กว่าแบบไปนัดเจอกันข้างนอกแล้วก็ดูกันเองส่องกันเองอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะชัวร์กว่าในระดับหนึ่งเลยนะฮะซึ่งอันนี้มันก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะที่เวลาผมจะซื้อนาฬิกาที่แบบมันแพงๆอ่ะอย่างเช่นพวก Rolex หรือว่า Audemars Piguet อะไรแบบนี้นะครับผมก็จะพยายามเอานาฬิกาเนี่ยไปตรวจให้ได้นะฮะจะมีน้อยครั้งมากๆเลยที่แบบผมซื้อกับร้านที่ไว้ใจจริงๆนะฮะแล้วก็แบบคุยกันมานานซื้อกันมานานอันนั้นอาจจะไม่ต้องตรวจเลยเพราะว่ารู้จักกันอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดแบบเป็นการซื้อแบบบุคคลต่อบุคคลนะฮะหรือว่าเป็นคนที่เราไม่เคยซื้อมาก่อนเนี่ยผมก็แนะนำนะว่าให้เอานาฬิกาเนี่ยไปตรวจที่ Expert Watch หรือว่าร้านที่เขารับตรวจแบบเป็นจริงเป็นจังอ่ะจะดีกว่านะครับเพื่อความสบายใจสุดท้ายเนี่ยมันก็จะใช้นาฬิกาได้อย่างไม่มีปัญหานั่นเองนะครับใครที่อยากจะได้นาฬิกาใหม่ๆนะฮะแล้วก็กลัวนะว่าจะซื้อยังไงหรือว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะครับและนั่นก็เป็นเทคนิคการซื้อนาฬิกา Rolex หรือว่านาฬิกาแบรนด์เนมจากใน Facebook ที่ผมใช้มาตลอดนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าเกิดชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ